วันนี้จะมาให้ดูนะครับ แกงมะรุมนะครับ ก็มาดูส่วนผสมกันนะครับ ก็มีพริกนะครับ นี่เป็นพริกแห้งนะครับ ก็ประมาณ ตามในรูปนะครับ เนี่ยนับดูได้เลยนะครับ ประมาณสัก10 เม็ดนะครับ คร่าวๆนะครับ10 เม็ดขึ้นลงนะครับ แล้วแต่ใครชอบเผ็ดชอบน้อยอะไรก็ว่าไปนะสามารถเพิ่มได้นะครับ แล้วก็มีกะปินะครับอันนี้เป็นกะปิ แกงนะครับ ตรากุหลาบนะครับก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะย่อมๆนะครับ แล้วก็มีเกลือนะครับ เกลือก็ประมาณ1ช้อนชานะครับ ก็หอมแดงนะครับ แกะเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณสัก6หัวนะครับ แล้วก็มีกระเทียมนะครับ แกะเรียบร้อยนะครับ ประมาณสัก6กลีบคร่าวๆนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับมะรุมนะครับปอกเปลือกเรียบร้อยนะครับ เตรียมครก นะครับ เตรียมครกนี่ครับ แล้วก็มี มะเขือเทศ2ลูกนะครับ แล้วก็มี นี่ครับภาคเหนือเขาว่า มะละ ผักละนะครับ ผักละ แต่ว่าคนไทยว่าอะไรนะผักอะไรนะผักชะอมนะครับ แล้วก็มีใบชะพูนะครับ ใบชะพูนะครับ แล้วก็จะมี รสดีน้ำปลาอะไรก็ว่าไปนะครับรสดีน้ำปลา ครับ แล้วก็มีปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าสำเร็จรูปตัวนี้ผมใช้ แก้วตานะครับ แก้วตานะครับ ส่วนอันนี้ก็น้ำปลานะครับ น้ำปลา ก็อะไรนะตาอะไรนะ ตาไหหลอดนะครับ อันนี้ก็รสดีเนาะครับรสดี โอเค แล้วก็มาตำรวมกันนะครับตำพริกรวมกัน ตำของแห้งๆก่อนนะครับ ตำพริกไปก่อนนะครับ ตำพริกไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาใส่กระปุกกะปิอะไรทีหลังนะครับตำของแห้งไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็เราก็ตามด้วย ประเภทหอมนะครับ แล้วก็มีกะปิอะไรก็ตามไปเลยนะครับนี่ครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย ที่เราตำพวกพริกพวกเกลือก่อนนะครับ ตำเสร็จเดี๋ยวเราก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ นี่ครับต่อไปก็เขย่านะครับเขย่าขวดปลาร้าใส่ลงไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับนี่ครับถ้าใคร ชอบปลาร้าก็ใส่เยอะเพิ่มก็ได้ไม่เป็นไรนะครับมันก็จะหอมขึ้นมานะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปตั้งหม้อนะครับ ตั้งหม้อกันนะครับ ทีนี้เราก็ ตั้งหม้อนะครับเปิดแก๊สนะครับเปิดแก๊สนะครับใช้แก๊สรุ่นเก่านะครับเลย นี่ครับ เอาให้มันร้อนๆนะครับ มันร้อนแล้วเราก็จะใส่
จานละเอียดเลย
ร้อนแล้วเราก็จะใส่พริกครับ ต้องรอน้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่พริกกันนะครับ ช่วงนี้ก็ตำน้ำพริกรอไปก่อนนะครับ ตำให้มันละเอียดไปก่อน ตอนนี้นะครับน้ำเดือดแล้วนะครับใส่พริกไปเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นะครับ รอให้มัน เข้ากันนะครับ ต่อไปก็ใส่นะครับ มะรุมนะครับใส่ไปเลยนะครับ นะครับ นะครับ นี่ก็รอนะครับรอให้มะรุมมันสุกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ อย่างอื่นนะครับต่อไปนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ นะครับตอนนี้นะครับ มันก็เริ่มสุกนะครับมะรุมเริ่มสุกนะครับเริ่มเข้าเนื้อแล้วทีนี้เราก็จะใส่ มะเขือนะครับ มะเขือเทศนะครับหรือมะเขือส้มนะครับ ใส่ลงไปนะครับนี่ใส่เป็นลูกเลยนะครับ ถ้าบางคนอยากให้มันส้มก็ผ่าครึ่งก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ใส่รสดีนะครับ ช้อนเพราะตะกี้เราใส่เกลือใส่กะปิอะไรมันเข้าที่แล้วนะครับมันเข้าที่แล้ว ถ้าใส่เยอะมันจะเค็มแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลามันหอมนิดนึง นิดเดียวนะครับเดี๋ยวเอาน้ำปลามาใส่นิดนึง ใส่ หยดลงไปเลยนะครับหยดลงไปเลยนะครับ สัก2-3พอนะครับที่เหลือเราไปใส่ที่ถ้วยนะครับ น้ำปลาเนี่ยมันจะเพิ่มความหอมนะแต่เกลือเนี่ยมันจะรสชาติมันจะเค็มโดดๆนะครับ แต่น้ำปลาเนี่ยมันจะเค็มแต่มันจะมีความหวานมีความหอมนะครับ ทิ้งไว้สักพักนะครับ ต่อไปเรา จะเอาใบต่างๆมาใส่นะครับ นะครับ หลังจากที่เราปิดทิ้งไว้นะครับมะรุมก็สุกแล้วมะเขือส้มหรือว่ามะเขือเทศก็สุกแล้วนะครับลองตักดูอ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะดูก่อนดูให้คนดูคลิปก่อน นะครับมันจะเริ่มเละนะครับมันเข้าที่แบบเนี้ยมันสุกแล้วนะครับทีนี้ก็ใส่ ครับ ใส่ผักต่างๆลงไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ใบอะไรนะใบชะอม ใบชะพลูนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ แถวภาคเหนือเขาเรียกว่าผักละนะครับผักละ แต่ใบชะพลูล่ะ ภาคเหนือเขาว่าอะไรนะ
ผักแพ
ผักแค่
ผักคูนก
ผักปูนกนะครับแล้วแต่พื้นที่นะครับ แถวแพร่ว่าผักปูนกนะฮะ นะครับ เดี๋ยวรอพักนะครับ
ปิดแก๊ส
เราก็จะปิดแก๊สนะครับ นี่ครับแก๊ส อันนี้น้ำพอดีนะครับถ้าใครชอบน้ำเยอะก็จะใส่น้ำเพิ่มก็ได้แต่ที่นี่เผอิญชอบแบบ คลุกคลิกครับเข้มข้นนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าน้ำเยอะเกินไปมันก็อาจจะจืดชืดนะไม่เข้มข้นนะครับอ่ะเดี๋ยวสักพักปิดแก๊สเลยนะครับ เอาถ้วยมาตักนะ ที่อันนี้แบบเข้มข้นนะครับ ปกติแกงไปแกงมามันจะเหลือแต่น้ำนะ ไม่ได้นะ อันนี้น้ำให้มันพอ เกือบท่วมพอแล้วนะครับ เปลืองน้ำนะครับ เปลืองเครื่องปรุงด้วยครับ ทีนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ตักนะครับใส่ถ้วยแล้วนะครับก็จะมีสีสันประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ผักสุกนะครับพอประมาณนะครับแบบนี้นะครับไม่เละจนเกินไปนะครับ มะเขือส้มก็แตกเรียบร้อยแล้วนะครับได้รสชาติที่ อมเปรี้ยวนิดๆนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็สำเร็จนะครับ สำหรับแกง
มะรุม
มะรุมนะครับ
หรือมะค่อนก้อม
หรือมะค้อนก้อมภาคเหนือนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำเมนูอะไรอีกก็จะมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ